โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้เราก็อยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับหรือช่อง BLACKCAT อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ครับเราก็อยู่กันในเกม Elite Strike นะครับหรือเกม X Shot ในเวอร์ชันมือถือนั่นเองครับก็เปิดให้บริการในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ครับเราก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเราก็จะมาย้อนวัยในเกมยุค เก้าสิบ กันสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นในสองโหมดกันก็คือโหมดธรรมดากับโหมดซอมบี้แล้วกันเนาะในส่วนของพวกรายละเอียดต่างๆนะครับผมจะข้ามไปเลยนะครับมันไม่สำคัญนะครับอันนี้คุณผู้ชมอาจไปดูเองได้เลยเดี๋ยวจะพาไปชมในโหมดธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับ อ่า ผมขอเลือกด่าน อูต่อเรือแล้วกันครับ อ่ะ จับคู่เลยนะครับนะ นี่เป็น skin ที่ได้มานะครับ อ่า ในส่วนของ อ่า ด้านบนนะครับ ก็จะมีแบบ อ่านี่ครับ ปรับเป็น on ได้นะ สามารถยิง auto ได้นะครับ เวลาเราล็อกเป้าไปแล้วนะ ประมาณนี้นะครับ อีกหนึ่งทีเด็ดนะครับ ก็คือไฮไลท์ของเกมนี้เลยนะครับ ก็เหมือน X Shot สมัยก่อนนะฮะ ก็คือการเต้นเพิ่มเลือดนะครับ ตรงนี้เลย อ่า อ่าเรียกว่าไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์เลยนะ โอเค เราไปยิงคนกันดีกว่า ไม่รู้คนหรือ bot นะ ผมว่าอาจจะเป็น bot ก็ได้ เพราะว่า ผมก็ยังไก่กายครับ เรียกว่าเก่งกับ bot อืม Fire the hole สวย แตกหนึ่ง โอ้โอ้เราเนี่ยแตกเอือ <laughs> เออ ใกล้ไปหน่อยครับ เออเกมแนว เอฟ พี เอส เนี่ยผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ ไม่เก่งเลยแหละ ไม่ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนเล่นเก่ง เดี๋ยวนี้สติแบบช้าลงครับ ผมว่าผมยิงเองไหมล็อกล็อกดีกว่า เพราะว่าผมผมไม่สามารถซ่อนเมาส์เป็นครับถ้าเป็น Call of Duty มันจะกด Ultimate ซ่อนเมาส์ได้ อันนี้มันต้องคลิกขวาค้างนะ ยังหาวิธีซ่อนเมาส์ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไว้ก่อน ก็เลยตั้งเป็นเอ่อ lock on ดีกว่านะครับ โอ้ triple kill ต่อไปเนี่ยผมจะไปรีวิวในโหมดของซอมบี้แล้วกันนะครับอ่าไปเลย หัว chicken ก็มีนะ เดี๋ยวขอเป็นซอมบี้แล้วกันครับ ไป เออ ฉากนี้เหมือนอยู่นะ เหมือนเลยครับ เหมือนอยู่นะ เหมือนอยู่ จะเห็นว่ากราฟิกก็ทำมาได้ สวยงามไม่แพ้เวอร์ชัน พี ซี นะครับ เออ ไม่แพ้กันเลยนะ จริงๆ ซอมบี้เดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่มัมมี่อยู่ไหนวะ วิตก <laughs> อ้าว โอ้เป็นมัมมี่แล้วเป็นตัวไหนดี อ๋อมีมีเลือกไหมครับมีให้เลือกเป็นด้วยนะ อ่าแม้กระทั่งเราเป็นมัมมี่เราก็สามารถเต้นได้ครับดูตรงนี้ นี่เป็นไง <laughs> มี มีท่าป๊อปปิ้นด้วยนะ เออ เออกระตุกนิดน้อยครับ เมื่อกี้ลืมกระโดด มาแล้วใครถูกมัมมี่สิง นั่นไงโอ้โหชัดเลย โอ้ยถึกถึกถึก นี่ก่อนเลยคนนี้น่าจะหลุด หลุดปะ หลุดหรือแรก เรียบร้อยไปหนึ่ง
เพื่อนอยู่ตรงนี้แหละ
อืม เขาบอกให้อยู่ตรงนี้นะครับ
เอออยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
เขาว่าไงเราก็ว่างั้น อยู่มุมอยู่มุมชิดมุมไว้ เออชิดมุมไว้ เฮ้ยอ้วนอ้วน อ้วนตกแล้วครับ อืมเน้นเน้น เน้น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 เออ สูตรชิดมุมครับเออ สูตรเดิม เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเกม Elite Strike นะครับหรือ X Shot ในเวอร์ชันมือถือนะก็รีวิวในโหมดธรรมดาแล้วก็โหมดซอมบี้นะในส่วนตรงอื่นครับไม่มีอะไรสำคัญนะอันนี้คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปดูเองได้เลยนะครับอ่ะก็ต้อง จบรีวิวเพียงเท่านี้นะประมาณนี้แบบคร่าวๆสั้นๆนะครับสำหรับ Elite Strike นะหวังว่า คุณผู้ชมจะชอบเกมนี้นะเออใครที่ อ่าอยู่ยุค เก้าสิบ เนี่ยก็จะเคยผ่าน X Shot มาก่อนครับหรือรุ่นปัจจุบันนะอ่า น้องๆนะครับก็อาจจะเคยเล่นเกมพวก Point Blank หรือว่า X Shot เหมือนกันนะเออซึ่งเกมนี้ก็อาจจะทำให้หวนขึ้นมาบรรยากาศเก่าๆอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่มาชมช่องได้ดำตัวกลมเป็นครั้งแรกครั้งที่สองครั้งที่สามก็ตามแต่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะที่สำคัญเลยอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนพวกเรารับชมคลิปใหม่ๆและไลฟ์ใหม่ๆจากช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ครับ Elite Strike นะครับและก็ช่องน้ำดำตัวกลมต้องขอลาคุณผู้ชมที่น่าทุกท่านไปก่อนนะครับ จุ๊บจ้า